รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด ร่วมกับ บริษัท Search Entertainment จำกัด บริษัท Success Entertainment จำกัด เสนอ ช่วงประเด็นข่าวเมาส์
สวัสดีค่ะ พบกับสาวสวยสุดเซ็กซี่นะคะ แพทณปภาแบบนี้กับรายการบ้านข่าวบันเทิงค่ะ นี่นะเราพบกันแบบนี้เลยนะคะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนั่นเองนะคะ ทางช่อง สาม เอส ดี ค่ะ มาถึงช่วงแรกของเรากันดีกว่า นั่นก็คือประเด็นข่าวเมาส์ค่ะ แพทขอพาไปดูหนุ่มหล่อคนนี้ที่เป็นหนุ่มที่สาวๆทุกๆคนหมายตา แต่ก็ไม่รู้สินะว่ายังไง เพราะเจ้าตัวเนี่ยน้องหมากเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดว่าแบบว่าเป็นแฟนกันนู่นนี่นั่นอยากจะให้เป็นอะไรอ่ะน้องหมากก็บอกว่าก็คิดเอาเองละกันแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยนะถึงน้องเขาจะไม่พูดออกมาเต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่แต่มันก็ฟ้องด้วยภาพนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะเราก็จะเห็นกันตลอดเวลาเลยว่าช่วงนี้มีภาพสวีทหวานแหววจุกรูฟุ้งฟิ้งกันออกมาตลอดโดยเฉพาะรูปที่น้องๆสองคนเนี่ยนะคะไปญี่ปุ่นมาเป็นแบบแนบชิดใกล้ชิดแบบ โอ๊ยพูดเลยว่าอิจฉาค่ะอยากจะรู้จริงๆเลยว่ามันคืออะไรคะน้องหมาก
ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราอยากจะบางทีเราไปเนี่ยคนแฟนคลับก็รู้ว่าเราไปแล้วก็เขาก็เขาก็อยากจะเห็นภาพที่สวีทกันก็ถ่ายรูปเอาใจแฟนคลับครับ
จริงๆก็ที่เห็นลงรูปเนี่ยก็คือเอาใจแฟนคลับ เอ็ม เค ไงคะก็ไหนๆก็เล่นละครคู่กันแล้วทุกคนก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นก็แฟนคลับก็ต้องอยากดูอยู่แล้วป่าว่าเป็นรูปคู่สวีทหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรพี่เข้าใจนะน้องหมากน้องหมากก็ปากแข็งไปอย่างนั้นแหละมาถึงอีกหนึ่งข่าวกันดีกว่าค่ะสำหรับคนที่ชอบเพลงนะคะสไตล์ Rock and Roll ค่ะวันนี้เนี่ยวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะจะมีคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า Rock and Roll Comeback Music Festival ครั้งที่สองนั่นเองนะคะซึ่งจะจัดขึ้นที่ มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะคะพบกับศิลปินที่มามอบความสุขให้คุณเนี่ยอย่างมากมายเลยอาทิเช่นพี่แอดคาราบาวนะคะหินเหล็กไฟฮิวโก้พี่เป้อารักษ์นะคะอามาเป็นคุณป้านะคะ The Rich Man Toy แล้วก็ Romosonic ด้วยค่ะแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะคะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปใครที่สนใจนะคะห้ามพลาดเลยมาถึงข่าวต่อมากันบ้างดีกว่าค่ะข่าวนี้เนี่ยรับรองว่าใครที่เขาเรียกว่าอยู่ในโลกโซเชียลหรือว่ารู้จักคำว่าเน็ตไอดอลต้องรู้จักผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอนนั่นก็คือน้องยิปโซนะคะซึ่งเราจะเห็นน้องเนี่ยเขาอยู่วงการมานานมากๆแล้วก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะคะแต่ ทำไมนะถึงไม่ค่อยมีข่าวกับหนุ่มๆหรือว่าไม่ค่อยจะเปิดตัวกับใครอะไรยังไงเป็นพิเศษเฮ้ยแล้วตอนนี้ก็โสดหรือไม่โสดก็ไม่รู้นะคะพี่ก็อยากรู้จริงๆว่าเอ๊ะตอนนี้โสดหรือเปล่าแล้วถ้าโสดแล้วไม่อยากมีเป็นของตัวเองสักหนึ่งหรอ
ก็ปกติก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาคุยเท่าไหร่อยู่แล้วหนึ่งชอบคนยากสองดวงไม่ค่อยมีใครเข้ามาคุยด้วยอยู่แล้วค่ะมันก็เลยมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรคนติดกว่าอีฟก็มีแฟนนะคะคนติดกว่าติดกว่าอีฟก็แต่งงานมีลูกเหมือนกันนะอีฟว่ามันมันไม่เกี่ยวหรอกอีฟค่อนข้างโชคดีที่เป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้จำเป็นต้องมีเรื่องนี้มากอะค่ะ
ก็จริงๆเขาบอกว่าชีวิตโสดมันก็สนุกดีนะคะรวมถึงที่ยังโสดนะตอนนี้เนี่ยด้วยว่าผู้ชายเนี่ยเหมือนแบบอาจจะไม่ค่อยเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำให้โอกาสที่จะได้เจอกับคนอื่นๆมันก็เลยน้อยแต่เขาก็บอกว่าชีวิตโสดมันไม่ได้น่ากลัวหรือไม่ได้เหงาเลยเขาก็รู้สึกว่ามัน happy ดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ต้องการแบบถึงขนาดแบบโอ๊ยมาเถอะขอร้องคือถ้ามีก็ดีไม่มีก็ชีวิตโสดก็ โอเคอยู่แล้วนะคะแต่ถึงยังไงเนี่ยคนเรายังไงพี่ก็ขออวยพรให้น้องสาวเนี่ยได้เจอคนดีๆถ้าจะมีสักหนึ่งทีนะอ้าวมาถึงข่าวนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับปฏิทินช่องสามที่วางอยู่ข้างหน้าแพทนี่นะคะนี่อันนี้แจกนะมีลายเซ็นแพทณปภาตันตระกูลตุ้มเฮด้วยนะคะจะบอกเลยเซ็นให้เรียบร้อยแล้วนะคะร่วมสนุกกันง่ายๆนะคะเข้ามาแชร์ประสบการณ์นะคะเดี๋ยวเราจะบอกว่าเรามาร่วมแชร์อะไรกันดีนะคะในช่วงหน้านะคะเข้ามาที่ Facebook ของเราถ้าใครได้กดไลค์มากที่สุดรับปฏิทินไปเลยค่ะสำหรับการถ่ายปฏิทินเนี่ยบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยทุกมันจะมีมีทั้งหมดสิบสองเดือนในสิบสองเดือนเนี่ยนะคะก็จะรวบรวมดาราของทางช่องสามไว้หมดเลยนะคะทั้งพระนางนะทั้งทุกคนเลยค่ะซึ่งเรามีการแจกลายเซ็นกันไปเรียบร้อยแล้วถ้าใครยังไม่ได้นะคะพกไว้เลยเจอดาราหรือไปร่วมงานอีเวนต์อะไรเจอพี่คนไหนเอามาเซ็นได้เลยนะพี่ยินดีเสมอแน่นอนค่ะมาถึงอีกหนึ่งข่าวกันดีกว่าค่ะสำหรับน้องเกลนะคะหรือว่าน้องเกลเวทกาที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วเนี่ยจริงๆน้องเขาคบกับพี่แมนการินนะคะซึ่งตอนนี้พี่แมนก็โด่งดังเรื่องการดูเบอร์เกี่ยวกับตัวเลขไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคบกันมาเนี่ยถ้าถ้าจำไม่ผิดปีนี้น่าจะเข้าปีที่เก้าหรือไม่ก็สิบแล้วแหละซึ่งจริงๆเขาก็มี plan กันมาตลอดว่ารอให้น้องเรียนจบนู่นนี่นั่นแล้วตอนนี้น้องก็เรียนจบแล้วแล้วก็มีข่าวออกมาเรียบร้อยว่าได้มีการแอบไปสร้างเรือนหอรอรักกันเรียบร้อยแล้วเหลืออย่างเดียวน้องเกลบอกให้พี่แมนมาขอสักทีอ้าวไปลุ้นกันดีกว่าไปฟังจากปากน้องเลยว่ายังไงจ๊ะ
ก็เห็นว่าจะมาขอแต่ก็ยังไม่เห็นมาขอเลยก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปอันนี้ต้องไปถามเขาค่ะก็ถ้าแม่กับป๋าโอเคหนูก็โอเคค่ะที่คุยกันน่ะ ปีห้าเก้าต้นต้นปีค่ะคือหนูซื้อบ้านในหมู่บ้าน แล้วก็จะมีโครงบ้านมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าเออห้องนี้เป็นห้องนอนจะแต่งแบบไหนอะไรเงี้ยคือเรื่องของ built-in ละอันเนี้ยค่ะ
คือบ้านคือตั้งใจว่าจะเป็นเรือนหอเลยใช่ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะซื้อด้วยกัน
มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
ก็สิบล้านได้
คุณพระทุกคนจะหนีแพทไปหมดแล้วทำไมทำแบบนี้ น้องเกลเนี่ยรู้สึกจะห่างกับแพทประมาณสองหรือสามปีอะค่ะน้องก็จะประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกอะไรอย่างนี้แต่ว่าระยะเวลาความรักของน้องพี่ก็ต้องยอมปล่อยน้องไปนะคะก็เขารักกันมาตั้งแต่น้องสิบกว่าน่ะปีนี้แพทจะจำไม่ผิดน่ะน่าจะเข้าปีที่เก้าหรืออะไรเนี่ยแล้วก็เขาเคยพูดไว้แล้วเออคือเคยคุยกันพี่แมนก็บอกว่าขอเวลาให้น้องเรียนจบและหลังจากน้องเรียนจบขอเวลาอีกสองปีในการตุ๊บตุ๊บตุ๊บทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็แต่งซึ่งน้องเกลก็บอกมาแล้วว่าน่าจะแต่งปีห้าเก้านะคะยังไงก็ พี่ไปแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะงานแต่งนะคะแล้วก็ยังไงก็อยากให้มีงานแต่งนะให้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเพราะสองคนนี้เขารักกันมากๆจะทะเลาะอะไรกันยังไงสุดท้ายเขาก็ยังรักกันนะอ้าวแต่ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรากลับมาช่วงถกประเด็นข่าวแซ่บกันต่อเลยค่ะ
บ้านข่าวบันเทิง